เพราะพระองค์ถักทอให้ฉันได้มีชีวิต ทรงอภัยที่ฉันผิดพลั้ง และพลาดไป พระองค์สอนให้ฉันเข้าใจ ในความรักพระองค์ ที่มั่นคง ไม่มีวันผันแปร เพราะพระองค์เปลี่ยนความอ่อนแอ ให้เข้มแข็ง ไม่ใช่ฉันแต่เป็นเรี่ยวแรงของพระองค์ ในความรักฉันไม่ต้องกลัว แม้จะหนักเท่าใด เชื่อว่าพระองค์จะนำให้ผ่านพ้นไป ความรักพระองค์ที่มั่นคงโอบล้อมฉันทุกเวลา และไม่มีใครเทียบกับพระองค์ที่ทรงยอมตายเพื่อฉัน ในอดีตที่ผ่านพ้นมา วันข้างหน้าที่จะพบเจอ ไม่มีสิ่งไหนจะทำให้แยกจากรักพระองค์ เพราะพระองค์เปลี่ยนความอ่อนแอ ให้เข้มแข็ง ไม่ใช่ฉันแต่เป็นเรี่ยวแรงของพระองค์ ในความรักฉันไม่ต้องกลัว แม้จะหนักเท่าใด เชื่อว่าพระองค์จะนำให้ผ่านพ้นไป ความรักพระองค์ที่มั่นคงโอบล้อมฉันทุกเวลา และไม่มีใครเทียบกับพระองค์ที่ทรงยอมตายเพื่อฉัน ในอดีตที่ผ่านพ้นมา วันข้างหน้าที่จะพบเจอ ไม่มีสิ่งไหนจะทำให้แยกจากรักพระองค์ ไม่มีสิ่งไหนจะทำให้แยกจากรักพระองค์ ไม่มีสิ่งไหน จะทำให้แยกจากรักพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับในรายการมานาจารย์ใหญ่ วันนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวกันในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองหวังว่าพี่น้องคงจะเตรียม พระคัมภีร์เตรียมสมุดและปากกาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะอ่านหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองพร้อมกันครับ
หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสอง ของประทานจากพระวิญญาณ พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าอยากให้ท่านเข้าใจ เกี่ยวกับของประทานจากพระวิญญาณ พวกท่านรู้แล้วว่า แต่ก่อนที่ยังเป็นคนต่างศาสนาอยู่นั้น พวกท่านถูกชักจูง และนำให้หลงไปนับถือรูปเคารพ ซึ่งพูดไม่ได้ ไม่ว่าจะด้วยทางใด เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าขอบอกให้ทราบว่า ไม่มีใครที่พูดโดยพระวิญญาณของพระเจ้าจะพูดว่า ให้เยซูเป็นที่สาปแช่ง และไม่มีใครสามารถพูดว่า พระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า นอกจากจะพูดโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ของประทานนั้นมีต่างๆกัน แต่มีพระวิญญาณองค์เดียวกัน การปรนนิบัติมีต่างๆกัน แต่มีองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวกัน กิจกรรมมีต่างๆกัน แต่มีพระเจ้าองค์เดียวกัน เป็นต้นเหตุแห่งกิจกรรมทั้งหมดในทุกคน การสำแดงของพระวิญญาณนั้น พระองค์ประทานแก่แต่ละคนเพื่อประโยชน์ร่วมกัน พระเจ้าประทานโดยทางพระวิญญาณ ให้คนหนึ่งมีถ้อยคำของปัญญา และให้อีกคนหนึ่งมีถ้อยคำของความรู้ โดยพระวิญญาณองค์เดียวกัน และให้อีกคนหนึ่งมีความเชื่อ โดยพระวิญญาณองค์เดียวกัน ให้อีกคนหนึ่งมีของประทานในการรักษาโรค โดยพระวิญญาณองค์เดียวกัน ให้อีกคนหนึ่งทำการด้วยฤทธานุภาพ ให้อีกคนหนึ่งเผยพระวจนะ ให้อีกคนหนึ่งรู้จักสังเกตวิญญาณต่างๆ ให้อีกคนหนึ่งพูดภาษาแปลกๆ และให้อีกคนหนึ่งแปลภาษานั้นๆได้ พระวิญญาณองค์เดียวกัน ทรงทำและจัดสรรสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด แก่แต่ละคนตามชอบพระทัยพระองค์ กายเดียวที่ประกอบด้วยหลายอวัยวะ เพราะว่าเหมือนกับร่างกายเดียวที่มีหลายๆอวัยวะ และอวัยวะทั้งหมดของร่างกายนั้น แม้จะมีหลายส่วน ก็ยังเป็นร่างกายเดียว พระคริสต์ก็ทรงเป็นเช่นนั้น เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นยิวหรือกรีก ทาสหรือเสรีชน เราได้รับบัพติศมาในพระวิญญาณองค์เดียว เข้าเป็นกายเดียวกัน และพระวิญญาณองค์เดียวกัน เป็นเหมือนน้ำที่ประทานให้เราทุกคนได้ดื่ม เพราะว่าร่างกายไม่ได้ประกอบด้วยอวัยวะเดียว แต่ด้วยหลายอวัยวะ ถ้าเท้าจะพูดว่า เพราะฉันไม่ได้เป็นมือ ฉันจึงไม่เป็นอวัยวะของร่างกาย เท้าก็ไม่เป็นอวัยวะของร่างกาย เพราะเหตุนี้ย่อมไม่ได้ ถ้าหูจะพูดว่าเพราะฉันไม่ได้เป็นตาฉันจึงไม่เป็นอวัยวะของร่างกายหูก็ไม่เป็นอวัยวะของร่างกายเพราะเหตุนี้ย่อมไม่ได้ถ้าร่างกายทั้งหมดเป็นตาการได้ยินจะอยู่ที่ไหนถ้าร่างกายทั้งหมดเป็นหูการดมกลิ่นจะอยู่ที่ไหน แต่พระเจ้าทรงตั้งอวัยวะแต่ละอวัยวะไว้ในร่างกายตามชอบพระทัยของพระองค์ ถ้าอวัยวะทั้งหมดเป็นอวัยวะเดียวร่างกายจะมีที่ไหน ความจริงมีอวัยวะหลายอย่างแต่ก็ยังเป็นร่างกายเดียวกันและตาก็ไม่สามารถพูดกับมือว่าฉันไม่ต้องการเธอ หรือศีรษะจะพูดกับเท้าว่าฉันไม่ต้องการเธอแต่หลายๆอวัยวะของร่างกายที่เราคิดว่าอ่อนแอกว่าก็ยังเป็นสิ่งจำเป็น อวัยวะของร่างกายที่เราคิดว่าไร้เกียรติเราก็ยังทำให้มีเกียรติยิ่งขึ้น และอวัยวะที่ควรปกปิด เราก็ทำด้วยความสุภาพเป็นพิเศษ เพราะว่าอวัยวะที่น่าดูแล้วก็ไม่จำเป็นต้องตกแต่งอีกแต่พระเจ้าทรงจัดวางร่างกายโดยการประทานเกียรติมากยิ่งขึ้นแก่อวัยวะที่ต่ำต้อยเพื่อไม่ให้มีการแตกแยกกันในร่างกายแต่ให้อวัยวะต่างๆมีความห่วงใยแบบเดียวกันต่อกันและกันถ้าอวัยวะหนึ่งทุกข์อวัยวะทั้งหมดก็ร่วมทุกข์ด้วยถ้าอวัยวะหนึ่งได้รับเกียรติอวัยวะทั้งหมดก็ร่วมชื่นชมยินดีด้วย ส่วนท่านทั้งหลายเป็นกายของพระคริสต์ และแต่ละอวัยวะก็เป็นส่วนหนึ่งของกายนั้นพระเจ้าทรงตั้งบางคนไว้ในคริสตจักร คือหนึ่งบรรดาอัครทูตสองบรรดาผู้เผยพระวจนะสามบรรดาอาจารย์ต่อจากนั้นผู้ทำการด้วยฤทธานุภาพต่อจากนั้นของประทานในการรักษาโรคพวกที่ให้ความช่วยเหลือพวกผู้นำและพวกที่รู้ภาษาแปลกๆทุกคนเป็นอัครทูตหรือทุกคนเป็นผู้เผยพระวจนะหรือทุกคนเป็นอาจารย์หรือทุกคนทำการด้วยฤทธานุภาพหรือทุกคนมีของประทานในการรักษาโรคหรือทุกคนพูดภาษาแปลกๆหรือทุกคนแปลได้หรือ แต่ท่านทั้งหลายจงขวนขวายของประทานต่างๆที่ยิ่งใหญ่กว่า ความรัก และข้าพเจ้าจะชี้ให้เห็นถึงทางที่ดีที่สุดแก่ท่านทั้งหลาย
หวังว่าพี่น้องจะได้รับประโยชน์จากการอ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งโครินธ์ บทที่สิบสองนะครับ พระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงเรื่องของ ของประทาน ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งประทานให้กับเราแต่ละ คนเพื่อใช้ในการเสริมสร้างพระกายในการรับใช้ให้ดีขึ้น ของประทานทั้งหมดนี้เป็นของประทานที่ไม่ใช่เพื่อประโยชน์แต่ตัวเราเองนะครับไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวเราเอง พระเจ้าให้เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องคนอื่นๆ เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องในคริสตจักร นั่นคือ วัตถุประสงค์ของของประทาน เรามีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่เราสามารถจะเรียนรู้ด้วยกันได้ในบทนี้นะครับ ประการที่หนึ่งก็คือ ของประทานนี้เนี่ยพระวิญญาณเป็นผู้ประทานให้ นะครับ มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ประทานให้ ของประทานทุกอย่าง ไม่ได้เกิดจากตัวเราเอง ดังนั้นเราจึงไม่ต้องโอ้อวดว่าเรา มีในสิ่งที่คนอื่นไม่มี เราเก่งกว่าคนอื่น เราไม่ควรโอ้อวด แต่เราควรจะถ่อมใจ นะครับ ในข้อที่แปดถึงข้อที่สิบเอ็ดได้พูดไว้ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็น พระคัมภีร์บทนี้ที่พูดถึงของประทานฝ่ายพระวิญญาณ และผมยังให้หมายความรวมไปถึงความสามารถตะลันในด้านต่างๆนั้นก็เป็นมาจากพระเจ้าเป็นผู้ประทานให้กับเรา ดังนั้นเราจึงจะต้องถ่อมใจ เพราะว่าเราไม่ได้สร้างมันขึ้นมาเอง ถ้ามันเกิดจากการที่เราสร้างมันขึ้นมาเอง เราก็สามารถจะโอ้อวดได้ว่าเราเป็นคนทำ แต่ของประทาน พระวิญญาณทั้งหมดเนี่ย เราไม่ได้เป็นคนสร้างขึ้นมา เราสร้างเองไม่ได้ ฉะนั้นพระเจ้าเป็นผู้ประทานให้ ไม่ได้เกิดจากความสามารถของตัวเราเอง นั้นอันที่หนึ่งก็คือ เราจะต้องไม่โอ้อวด ว่าเรามีของประทาน ซึ่งคนอื่นไม่มี แต่เราจะต้องถ่อมใจ และขอบคุณพระเจ้า อันที่สองก็คือ ของประทานที่พระเจ้าให้กับเรานั้นจะแตกต่างกันนะครับ ทุกคนจะมีไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นนะพระคัมภีร์ก็บอกบางคนมีถ้อยคำประกอบความรู้ บางคนมีถ้อยคำประกอบด้วยสติปัญญา บางคนวางมือรักษาโรค บางคนใช่ไหมครับ ไม่ใช่ทุกคนจะมีของประทานเหมือนกัน ทุกคนจะมีของประทานที่แตกต่างกัน ดังนั้นเราจึงไม่ควรเปรียบเทียบของประทาน ระหว่างกัน เพราะว่าสิ่งที่แตกต่างกันจะเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับ นี่ก็อยู่ในข้อที่ ยี่สิบแปด นะครับ ข้อที่ ยี่สิบเก้า เราไม่สามารถเปรียบเทียบของประทานของ เรากับคนอื่น หรือของประทาน ของผู้นำของเรากับผู้นำโบสถ์อื่น และเราก็บอกว่าทำไมผู้นำโบสถ์เราไม่เป็นเหมือนผู้นำโบสถ์อื่นนะ ผู้นำโบสถ์อื่นบางท่านอาจจะมีของประทานในการประกาศข่าวประเสริฐ ทุกสัปดาห์ก็จะมีคนมาเชื่อในโบสถ์ไม่ขาดสักสัปดาห์มีผู้เชื่อใหม่เสมอเสมอ ขณะที่โบสถ์บางโบสถ์นั้น อาจจะไม่ค่อยมีผู้เชื่อใหม่เลยนะครับมีผู้เชื่อใหม่น้อยมากมีแต่สมาชิกที่มาโบสถ์ประจำ ก็ไม่ใช่ว่าศิษยาภิบาลหรือผู้นำของเขานั้นเป็นคนที่ไม่ดีแต่ว่าของประทานของผู้นำของเขานั้นอาจจะไม่ใช่ผู้ประกาศเช่นของประทานของผู้นำโบสถ์นั้นอาจจะเป็น อาจารย์ผู้สอนพระคัมภีร์ของประทานของผู้นำโบสถ์นั้นอาจจะเป็นศิษยาภิบาลที่ถนัด ในการเลี้ยงดูในการสร้างสมาชิกให้เติบโตแต่ไม่ถนัดในการประกาศในขณะที่ ผู้นำของโบสถ์เราอาจจะมีของประทานในการประกาศดังนั้นถ้าเราไปเปรียบเทียบว่าทำไมโบสถ์นี้ไม่ค่อยมีผู้เชื่อใหม่เลยมาตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็ทำไมโบสถ์นั้นมีผู้เชื่อใหม่สม่ำเสมอมันก็จะเป็นการเปรียบเทียบในสิ่งที่แตกต่างกันซึ่งไม่สามารถจะเปรียบเทียบกันได้เห็นไหมครับดังนั้นก็อย่าไปเปรียบเทียบของประทานนะครับบางทีเรามีในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่มีแล้วก็บางทีเราก็ไม่มีในสิ่งที่คนอื่นเขามีนะครับนั่นคือข้อที่สอง ส่วนข้อที่สามของประทานนั้นพระเจ้าให้มาเพื่อใช้เพื่อเสริมสร้างพระกาย ก็คือเสริมสร้างคริสตจักรดังนั้นของประทานนั้นเมื่อเราได้มาแล้วเราต้องใช้เพื่อเสริมสร้างพระกายไม่ใช่ใช้เพื่อประโยชน์ของตัวเองและเนื่องจากมันเป็นส่วนหนึ่งในคริสตจักรดังนั้นเราต้องอยู่ใต้อำนาจ ของผู้นำคริสตจักรเราไม่แยกตัวออกมาเป็นเอกเทศใช่ไหมครับเพราะว่าเรายังอยู่ใต้การปกคุมของคริสตจักรท้องถิ่นการมีของประทานไม่ได้เป็นเหตุผลที่ทำให้คนคนนั้นไม่อยู่ใต้สิทธิอำนาจและการปกคลุมฝ่ายวิญญาณของผู้นำในคริสตจักรท้องถิ่น แม้ว่าจอยไมเยอร์จะมีของประทาน ในการเป็นผู้ประกาศนะข่าวประเสริฐและก็เดินทางไปประกาศข่าวประเสริฐอยู่สม่ำเสมอแต่จอยไมเยอร์ได้ให้สัมภาษณ์ว่าในวันอาทิตย์ที่ท่านไม่ได้เดินทางไปประกาศข่าวประเสริฐท่านก็มีโบสถ์ประจำตัวที่ท่านต้องไป และท่านก็มีศิษยาภิบาลซึ่งปกคุมฝ่ายวิญญาณของท่านดังนั้นแม้จอยไมเยอร์จะมีของประทานผู้ประกาศที่เด่นชัดระดับโลกแต่ เขาก็เป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรและอยู่ภายใต้การปกครองดูแลของคริสตจักรท้องถิ่นนั้นๆนั้นของประทานนั้นจะเป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรจะไม่แปลกแยกจะไม่เป็นเอกเทศแยกตัวเองออกโดยไม่เกี่ยวข้องกับคริสตจักรนี่ก็คือประการที่สามเนาะประการที่สี่ของประทานนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็น ทุก ของประทาน จึงไม่ต้องรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจว่าของประทานของคนอื่นสำคัญกว่าของประทานของเรา แล้วก็ของประทานของเราดูไม่ค่อยสำคัญเลย เช่นของประทานในการหนุนน้ำใจ ดูไม่ค่อยสำคัญเท่ากับของประทานในการวางมือรักษาโรค คนอื่นก็มีของประทานนี้เขาวางมือคนหายโรคตื่นเต้นมาก เรามีแค่ของประทานในการหนุนน้ำใจ ให้กำลังใจกับคนที่อ่อนแอขึ้น ให้มีกำลังขึ้น รู้สึกไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ อันนี้ก็อย่าไปคิดอย่างนั้น เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการวางมือรักษาโรคก็จำเป็น และการหนุนน้ำใจคนที่อ่อนแอให้มีกำลังขึ้นก็จำเป็น ดังนั้นทุกของประทานเป็นสิ่งที่สำคัญ เหมือนกับอวัยวะของร่างกายเราทุกอย่างก็สำคัญหมด จะบอกว่าตาสำคัญกว่าปากก็ไม่ได้ จะบอกว่าปากสำคัญกว่าหูก็ไม่ได้ งั้นทุกอวัยวะก็มีคุณค่าและสำคัญ งั้นทุกของประทานก็สำคัญ ก็คือทุกคนในโบสถ์ก็สำคัญ ไม่มีใครเลยที่ไม่มีของประทานในโบสถ์ ดังนั้นจึงไม่มีใครเลยที่ไม่สำคัญในโบสถ์ท้องถิ่น ทุกคนสำคัญหมด อย่าน้อยเนื้อต่ำใจนะครับ นั่นคือประการที่สี่นะครับ ประการที่ห้า ของประทานนั้นจะมีผลกระทบต่อกันและกันนะครับ คือพระคัมภีร์บอกอวัยวะหนึ่งเจ็บ อวัยวะหนึ่งก็เจ็บ ด้วยนั้นของประทานเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อกันและกันใช่ไหมครับ ถ้าถ้าเรามีปัญหาที่อวัยวะหนึ่งก็จะส่งผลกระทบกระเทือนไปยังอวัยวะหนึ่ง ดังนั้นเมื่อมีผลกระทบต่อกันและกัน อันหนึ่งมีปัญหาจะส่งผลกระทบต่อปัญหาอันหนึ่งด้วย ผมขอยกตัวอย่างเช่น ถ้าของประทานในโบสถ์เรื่องของผู้ประกาศมีปัญหา ก็จะส่งผลกระทบคือทำให้ไม่ค่อยมีผู้เชื่อใหม่เข้ามาในคริสตจักรนั้นๆในโบสถ์นั้นเลย แต่ถ้ามีผู้เชื่อใหม่ เยอะเพราะมามีของประทานผู้ประกาศเยอะ แต่ไม่มีของประทานศิษยาภิบาล และไม่มีของประทานอาจารย์เลย ก็จะกระทบต่อคริสตจักรคือคนที่เชื่อใหม่นั้น ก็จะไม่เติบโตกับพระเจ้า และก็จะหลุดออกจากทางของพระเจ้า จะหลงหายไปเนื่องจากไม่มีครูสอนพระคัมภีร์ หรือไม่มีการติดตามผลที่ดี หรือมีทุกอย่างแต่ไม่มีของประทานอัครทูต คนในโบสถ์นั้นก็จะเติบโต ขึ้นเฉพาะอยู่ในโบสถ์นะครับของตัวเองนะสนใจแต่คริสตจักรของตัวเอง แต่ไม่เคยที่จะออกไปบุกเบิกก่อตั้งคริสตจักรใหม่นะครับ ว่าของประทานเนี่ยมีผลกระทบต่อกันและกัน ดังนั้นเราจึงจะต้องเห็นแก่กันและกันในการใช้ของประทาน ไม่ใช่ทำตามใจตัวเอง แต่ว่ารู้ว่าถ้าเราทำหรือไม่ทำจะส่งผลกระทบต่อพี่น้องในคริสตจักร นี่ก็คือข้อที่ห้านะครับ ข้อที่หกข้อสุดท้าย ของประทานจะต้องเสริมสร้างคริสตจักรและไม่ก่อให้เกิดการแตกแยกในคริสตจักรแต่ตรงกันข้ามจะต้องทำให้เกิดความรักความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันดังปรากฏในข้อที่ ยี่สิบห้า ดังนั้นถ้าเรามีของประทานและเรา เข้ากับคนอื่นไม่ได้ถ้าเรามีของประทานแล้วทะเลาะกับคนหลายคนในคริสตจักรนั้นเลยอันนี้ก็ไม่น่าจะถูกต้องงั้นของประทานควรจะเสริมสร้างพระคัมภีร์บอกของประทานมีหน้าที่เสริมสร้างคริสตจักรไม่ใช่มีหน้าที่ทำลายคริสตจักรมีหน้าที่เสริมสร้างดังนั้นของประทานของพวกเราทุกคนที่มีอยู่ในคริสตจักรควรจะทำให้เกิดความรักความเป็นเอกภาพความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพราะนั่นคือวัตถุประสงค์ที่พระเจ้าทรงให้ของประทาน ของพระองค์ให้กับพวกเราแต่ละคนคือเพื่อเสริมสร้าง พระกายของพระคริสต์คือคริสตจักรให้จำเริญขึ้นหมายความว่าทุกของประทานทุกคนที่อยู่ในคริสตจักรท้องถิ่นใดนั้นจะต้องมีส่วนในการช่วยทำให้คริสตจักรนั้นจำเริญขึ้นทั้งในด้านปริมาณและในด้านคุณภาพเมื่อมีการใช้ของประทานอย่างถูกต้องอาเมนไหมครับ ให้เรามีโอกาสได้อธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์วันนี้ที่เราได้เรียนรู้ถึงเรื่องของของประทานฝ่ายพระวิญญาณซึ่งพระเจ้าประทานให้กับพวกเราทุกคนไม่มีใครสักคนหนึ่งเลยในคริสตจักรท้องถิ่นที่จะไม่มีของประทานทุกคนมีของประทานทุกคนมีคุณค่าและของประทานของทุกคนนั้นสำคัญเพื่อจะช่วยทำให้พระกายของคริสตจักรนั้นจำเริญขึ้นเมื่อไม่มีการใช้ของประทานใดของประทานหนึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของพระกายขอพระเจ้าโปรดให้เราตระหนักถึงเรื่องนี้และใช้ของประทานในคริสตจักรท้องถิ่นของเราขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะมีโอกาสได้ทานเผื่อคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยคนที่ไม่สบายพระเจ้าบอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเราสั่งโรคภัยไข้เจ็บก็จะหายไปนะครับและเมื่อเราสั่งด้วยความเชื่อแล้วให้เรากระทำสิ่ง หนึ่งที่แสดงถึงความเชื่อคือขยับซ้ายขยับขวาทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนเพื่อจะ ทดสอบดูว่าเราจะหายหรือไม่อาเมนไหมครับพร้อมแล้วเอามือวางตรงจุดที่เจ็บป่วยนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บวันนี้เราสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บอาการเจ็บป่วยต่างๆจงหายออกไปจากร่างกายเดี๋ยวนี้ถ้าสิ่งนั้นเกิดจาก อุบัติเหตุในนามพระเยซูคริสต์เจ้าให้ความเจ็บปวดจงลดลงและหายไปในที่สุดขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ลองขยับซ้ายขยับขวา ทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนดูนะครับถ้าท่านมีความเชื่อพระเจ้าจะทรงรักษาท่านถ้าดีขึ้น และยังไม่หายก็สามารถจะอธิษฐานอีกได้เป็นครั้งที่สองเป็นครั้งที่สามจนกว่าท่านจะหายอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับที่ฟังรายการมานาจารย์ใหญ่ที่กำลังขับรถไปทำงานที่กำลังอยู่ในที่ทำงานของท่านหรือที่กำลังตกงานและรอคอยงานอยู่ก็ขอให้ท่านได้รับข่าวดีให้บริษัทนั้นได้เรียกท่านกลับเข้าไปทำงานเหมือนเดิมให้บริษัทที่ท่านไปสมัครงานไว้ได้ติดต่อกลับมาเพื่อท่านจะได้มีงานมีรายได้ที่จะดูแลตนเองและครอบครัวในช่วงของสถานการณ์เศรษฐกิจที่ย่ำแย่อยู่ในขณะนี้ขอให้มีความเชื่อในพระเจ้าว่าพระเจ้าจะทรงช่วยท่านให้สามารถจะเอาตัวรอดผ่านวิกฤตการณ์นี้ไปได้ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ในรายการมานาจารย์ใหญ่สวัสดีครับ